หัวหน้าแดง กล้วยเล็กใส่ได้บ่กล้วยเล็ก
จักผมจะจนหน้าเงินไปเบิ่งอาจารย์ครับ
ห่วย ฝันดีบ่ยาน
จักสิเป็นจั่งใดผู้ค่ะ
ตัวใดล่ะ
เลขสิบ่มีเก้าคือเก่า
เก้าอีกแล้ว ก้าวหน้าก้าวหลัง โอ้โห มันโพดไปดอกกันเก้าเก้านั่น แค่เก้าหน้าเก้าหลังกับพ่อละ เดี๋ยวที่เก้าเก้าเถอะเว้ย เอ้าพากันซ้อมตกนรกไปเด้อเฮา <laughs> ฮ้อนคักฮ้อนดีก็ว่านรกมันฮ้อนมันเป็นจังซี่บ่เนี่ยเต็ง <laughs> เจ้ ตายเหมือนใบไม้ร่วงไหม
เดี๋ยวไปเขาเห็นยังไงกันเห็นไม่เห็นคนที่นั่น
ว่าแม่นตายแต่โยมได้พาก็ตายคือกันฮ้อน เออซ้อมตกนรกว่าสนอก เออ เมื่อวานไปประชุมเหยียบตายเหยียบไว้เสีย อ้าวตั้งใจตรวจน้ำรับพรเช้าวันจันทร์ที่ยี่สิบเก้า เดือนเมษา สองห้าหกเจ็ด ตรงกับวันแรมหกค่ำเดือนห้าปีมะโรง มื้อนี้วันจันทร์ วันบ่คือ น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเป็นพระราชกุศล คล้ายวันพระราชสมภพ ของ องค์ที่บังกร วันนี้ยี่สิบเก้า ถวายพระพรให้เพิ่น อายุมั่นขวัญยืน ปกเก่าปกกระหม่อมร่มเย็นเป็นสุข อายุมั่นขวัญยืน ปีนี้ สิบเก้า พรรษา วันที่ยี่สิบเก้า เออมีแต่เก่าไม่ใช่วันเลยวะ เอาตั้งใจตรวจน้ำรับพร ยะถาวาลิวหาปุราปาริปุเรนติ สาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิทิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาน จันโทปนระโสยะถามะเน โชติระโส ยะถา วิวันทันตุสัพพะโร โค เวนัสตุมันภวันวันตรายโย สุขี ที ภวะอภิวันทนาสิ ลิสนิตังวัน ปัจจายโน จันตารโอธรรม วันตันติอายุวันโน สุขัง ภาลังปฏิสังขายโยนิโสบินดาปาตังปฏิเสวามิ
เนวะทวายานะมาตายานะมา
ธนายนาวิโภสนายา ยาวาเทวาอิมาสกายสาติติยายาปนายา วิหิงสุปรติยาพระมจาริยานุกหายา เทปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนังนาอุปาเทสามิ ยาตราจะเมภเวสติอนาวาจตาจะภาสุวิหาร จาติ ยาสถานิตุมหิกรังมัญญทา เอวังโหตุขอผลปรารถนาของญาติของโยมจงเป็นผลสำเร็จทุกประการอาหารหวานข้าวดี เป็นยาอายุวัฒนะ พากันบริโภคกินแล้วอยู่ดีไม่แห้งอายุยืนร้อยปีบวกเด้อ อย่าลืมสองเก้ามื้อนี้เด้อสองเก้า ไปทำบุญถวายเป็นพระราชกุศลวัดกลางเวลาสิบเจ็ดนาฬิกา เจริญพุทธมนต์ที่วัดกลาง สุวรรณภูมิเฮา ส่วนกันไปผู้ใดอยากไป